เอาครับอันนี้ จะพากินกาแฟ กินกาแฟบนเครื่องเครื่องบิน มันก็โพด กาแฟแก้วร้อยซาวครับ ไอ้ซิดนั่งกินบนเครื่อง ได้ โอเค ครับ ใครบ่เคยเห็นบ้านกลับหัวครับนั่นหลังแรกในประเทศไทยอาจจะเป็นได้ บ้านกลับหัว อ่า เอาไปกินกาแฟครับ ครับเขามากจะเป็นประมาณนี้ อ่า มาสแกน อ่ะ คนรู้เลย กินกาแฟทั้งที่มานั่งกินอยู่เครื่องบินครับ แอร์โฮส เขาก็มีแอร์ นั่งตรงไหนก็นั่งให้ไป อ๋อ โคตรเท่เลย กินกาแฟ บนเครื่อง อ่า บ่ได้บ่ได้ไปไส <laughs> มานั่งกินกาแฟครับ <laughs> อ่า ตอนนี้ แค่สุดหลวง มีหยังกาแฟ อ่าโอเคครับ